ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันนะคะ ความฝันของพ่อสมพรนะคะ ที่แรกเพิ่นก็ว่าเพิ่นพ่อสมพรเว้าไปเว้ามาเพิ่นบอกนนทิยาตรงๆว่าเพิ่นเป็นพระนะคะ เพิ่นอยากให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้แนวทางของหลวงพ่อนี่เข้ามา3งวดแล้วนะคะถ้าลำเลียงจริงๆเข้ามาหลายงวดนะคะ แต่ว่าเพิ่นเอาแบบเน้นๆคือเข้า3งวดซ้อนนะคะ ก็เลยอยากให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้เลขนี่จะเป็นเลขความฝัน แต่ละงวดจะมีบ่เกิน2คู่นะคะสำหรับงวดนี้นะคะงวดวันที่2พฤษภาคม2568นะคะฝันแล้วนะคะฝันแล้ว3โตหางเดียวนะคะงวดที่ผ่านมานี่ก็เข้า2โตล่าง8หานะคะสำหรับงวดนี้ฝัน3โตหางเดียวจะเป็นโตได้ไปฟังไปชมน้ำกันเลยค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ
เออ
แนวทางของพ่อเข้ามากี่งวดแล้วคะ ที่จะให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้เป็นเลขความฝันหรือเลขสูตรคำนวณ
เออ สอง ประมาณสามงวดเนี่ย
ถูก3งวด 90% บนหรือล่างคะ
งวดที่แล้วก็บอกไป85มี บ้านที่เขาไม่ค่อยซื้อเลขกันบ้านอยู่ในป่าเนาะบ้านชาวสวนเนาะ
จังหวัดอะไรคะพ่ออยู่ในป่า
อยู่โคราช
โคราช
อยู่หนองลัง
อ๋อเดี๋ยวนะ
เขามาเลย
เข้า3งวด
สามงวดเลยเห็นลงเลยอยากลองดูสักสองงวดเนาะ
เข้า3งวดงวดที่ผ่านมานี่เข้า85ใช่ไหมคะ
85งวดก่อนนู้นเนี่ย เข้า3 32ก็มาเลย
อ๋อ 3เริ่มมา32
42ก็เข้า แล้วก็
32 3 32แล้ว36แล้วก็85นี่ใช่ไหมคะหนูลำเลียงถูกไหม
32แล้วงวดได้ 49 85 ถูก
90% นี้เป็นเลขความฝันหรือเลขอะไรคะ
มันเลขฝันมันเป็นเลขฝัน
พ่อฝันเองเลยเหรอคะ
ฝันเอง
โอ้ทำไมฝันแม่นแท้
มันก็เวลามันเข้านะที่บางงวดนั้นก็บอกให้โยมซื้อตัวละพันเขาก็ไปซื้อ32ได้คู่เดียวเลย2 3
ฮะที่หนูพูดอยู่นี่พระเหรอคะเนี่ย
พระเป็นพระ
เอ้าทำไมโอ้ยกราบนมัสการค่ะขอโทษค่ะทำไมไม่บอกหนูตั้งแต่ทีแรก
เลย ไม่เป็นไร นี่ไม่เป็นไรคุยได้ไม่เป็นไรเดี๋ยว เลยอยากลองเลยฮะเป็นบอกเผื่อเขาถูกเขาอะไรนะ
เดี๋ยวเขียนใหม่ตัว
บอกลงไปฮะ
อ๋อเขียนใหม่เป็นพระ
เนี่ย
สมพร
ก็มีพระเขาโทรมาเรื่อยเนี่ยบอกเขาก็ถูกคนละ2 ใบ 3 ใบเขาก็เข้ามานี่ได้เป็นแสนนี่ไม่ได้ซื้อหรอก
อ๋อพระเป็นพระสมพรต้องเขียนใหม่
มา งวด 885เนาะ 85มันออกล่างเต็ม
อ
งวดก่อน 32 มันไปออกมันให้232มันไปออกล่างไงแต่ต้องซื้อบนล่าง
ื ม
เลข
ค่ะ
ต้องซื้อบนล่างเลย บางทีมันก็หลบลงล่างเนาะ เองมันก็ของไม่มีรากเนาะ
บางครั้งก็อยู่ล่างบางครั้งก็ขึ้นบนอย่างเงี้ยเหรอคะ
เพราะมัน แต่งวดนี้ได้ ฝันแล้วลองดูเนาะ
หลวงพ่อฝันว่าไงคะ
ฝันเห็นเป็นตัวน่ะ755งวดนี้
755ตัวสีแดงเลยเหรอคะหลวงพ่อ
ตัวเดียว755
หลวงพ่อเคยฝันแบบนี้มันเคยเข้า3ตัวไหม
มันก็เคยเข้าพันนี้
อืม
เคยเข้าแต่ก่อนฉันอยู่นู่นถูกบ่อยถูก3ตัวบ่อย
อืม
บางทีมันก็ อยู่ที่ดวงเนี่ยว่าแล้วบางคนบอกถูกก็ไปซื้อ เขียนไปแล้วคนไม่ชอบนะมันไม่ชอบเหมือนกัน แล้วก็7997เนี่ยล่าง
79
97
97แล้ว755นี้ให้นนทิยาตัดเป็น75กับ55ใช่ไหมคะหลวงพ่อ
ตัด7557ก็55ก็พอแล้ว มันจะหลายตัว
75แล้วก็55
อันนี้
มันจะมี75กับ55แล้วก็7997หลวงพ่อเน้นชุดไหนคะ หลวงพ่อเน้นตัวไหน
ก็เน้นตัวเดียวตัวฝันเนี่ยตัว755นี่นะ
อ๋อ755
แล้วก็ ล่างน่าจะเป็น79เลย7997ล่าง
ล่าง
เลขสูตรบางทีมันก็หลายตัวมันก็เข้าบ้างผิดบ้างแต่เลขสูตรมันก็ไม่หลุดหรอกเลขสูตรนะ มันไม่ค่อยหลุดนะแต่ว่า
ค่ะ หนู
เอาเลขฝันไปเลยมันน้อยตัวดีมันง่ายดี
หนูอยากได้น้อยๆตัวค่ะหลวงพ่อเพราะว่าบางคนก็ไม่มีทุนตาม
เขาไม่มีทุนด้วยเพราะฉันบอกไม่ค่อยบอกอะไรบอกคู่เดียวผิดถูกคู่เดียวไง
ผิดถูกคู่เดียว
ไอ้
ไม่เป็นไรค่ะมีเข้ามีหลุด
ส่วนมากจะบอกเรื่องแบบนี้นะจะบอก บางทีเขาไม่ค่อยมีกระตังด้วยมันเปลืองเงินด้วยหลายตัวมันก็ออกตัวเดียวเนาะ
ใช่ค่ะหลายตัวก็ออกตัวเดียว
มันออกตัวเดียวคือเก่า เดี๋ยวลองทดสอบก่อนเนาะ ทดสอบก่อนเนาะ
ค่ะ
มันจะคือไหมให้ดูมันจะเป็นอะไรนะอันนี้
เดี๋ยวหนูทวนก่อนนะคะ
เดี๋ยวหลวงพ่อก็โทรมาหลวงพ่อที่ดาก็โทรมาเรื่องกันแล้วก็บอกแค่85แกก็ถูกนะโทรไป
หลวงพ่อหนูทวนก่อนนะคะแนวทางของหลวงพ่อสมพรเข้ามา3งวดซ้อน งวดที่ผ่านมาเข้า85ล่างงวดนี้งวดวันที่2พฤษภาคม2568หลวงพ่อเลขความฝันฝัน755ตัดให้แล้ว75กับ55สำหรับข้างล่าง7997นนทิยาลงถูกไหมคะ
ถูก
นะคะแล้วจะมีโค้งสุดท้ายอีกไหมคะหลวงพ่อ
ของสุดท้ายเอาใกล้ๆมือก่อนเนาะ
ค่ะใกล้ๆมื้อใกล้ๆวันถ้าหลวงพ่อฝันเปลี่ยนแปลงตัวเลขหรือว่า
เผื่อมันยังไงเนาะ อันนี้ นั่นเลย
ฝันดีเหมือนจะเข้าอะไรเงี้ย
ส่วนมาก ไม่ค่อยเปลี่ยนนะถ้าเข้าเลยนะ
ถ้าเข้าก็ฝันดีใช่ไหมคะหลวงพ่อ
อันนี้แต่จะไปทับ
ฝันว่าได้ทองได้ปูได้ปลาอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ได้แบบคนมานอนมาอะไรมันจะได้งวดที่แล้วฉันฝันแบบมีคนมานอนใช่ไหมได้เงินเลยนะ
มานอนไหนนอนที่กุฏิเหรอคะ
มัน ก็ถูก85
อื
ถูก85 เต็มๆเลยเนี่ยหลวงพ่อที่ได้ก็โทรมาเรื่อยเนี่ยแต่ปีกายก็บอกถูกเลยนะบอกแต่คู่เดียวนะ
ม อ๋อปีที่แล้วก็บอกถูกคู่เดียวตลอดทำไมหลวงพ่อเพิ่งโทรมาหานนทิยาล่ะคะ
บอกปี กาย ไม่ปีก็บอกหลวงพ่ออยู่น้ำกันเนี่ยนะที่ก็ซื้อสิ20 บาทก็มันก็ว่ากันไม่มีดวงนะ
ค่ะค่ะ
อะไร
อ่า
พอฉันอยู่เนี่ยท่านซึ่งมาอยู่ในป่า
อยู่
ไม้มาอยู่เนี่ย
เป็นวัดป่าหรือยังไงคะหลวงพ่อ
เป็นวัดป่าประชาเนี่ยนะ
อ๋อวัดอยู่ใน
ไม่ค่อยมี
วัดป่าช้า
พระอยู่หรอกมันไม่มีกิจนิมนต์เนาะมันก็อยู่ในป่าบ้านแถวสวนเนาะ
อ๋ออยู่ในป่าช้า
อาศัยเลขอาศัยหวยเนี่ย
ค่ะ ค่ะกราบขอบคุณหลวงพ่อมากๆนะคะที่ให้แนวทางงวดนี้ขอให้
จ้า จ้า
FC โชคดีกับแนวทางของหลวงพ่อนะคะกราบขอบคุณ
จ้าจ้าจ้า แล้วใกล้ๆมือค่อยว่าอีกทีนะโค้งสุดท้ายเนาะ
ค่ะค่ะกราบขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพรจ้าจ้า
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับหลวงพ่อสมพรนะคะที่แรกเพิ่นก็บอกแต่ว่า พ่อสมพรนนทิยาก็นึกว่าเพิ่นเป็นโยมถามไปถามมาเพิ่นเป็นพระพี่น้องเอ้ยนะคะแต่ว่าเลขของเพิ่นน่ะจะเป็นเลขความฝันนะคะฝันสุดยอดมากฝันหน่อยๆฝันบ่หลายนะคะฝันเป็นตัวนะคะเพิ่นอยากให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้สำหรับงวดนี้ฝันต้องงวดคือ755นะคะเพิ่นบอกว่า7997อาจจะเป็นเลขล่าง755ให้ตัดให้75กับ55ทั้งหมดทั้งมวลมีซ้ำนี่นะคะไปใกล้มือถ้าเพิ่นฝันดีเปลี่ยนแปลงตัวเลขหรือมั่นใจจะมาย้ำให้อีกที่หนึ่งเขาก็มาค่อยติดตามน้ำกันบางครั้งนนทิยาลงไปต้องงวดนะคะ FC อาจจะลืมนะคะใกล้ๆมือเดี๋ยวนนทิยาตามโค้งสุดท้ายให้นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้ FC โชคดีในทางของหลวงพ่อสมพรนะคะเลขความฝันนะคะ